สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 15 มีนาคมจนถึง 12 เมษายนนะคะ ชาวมีนเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมีนเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมีน10ใบค่ะ ชาวมีนไพ่สวยนะคะ ชาวมีนนี่ ไพ่ดีมาก ไพ่สวยทุกใบ เปิดมาเกินครึ่งแล้วนะคะ ไพ่ดีหมดเลย งาม โอเค 2 อาทิตย์นี้นะคะของชาวมีนนะคะ คุณมีความสุขเนาะเป็นช่วงที่คุณ แฮปปี้นะคะ ไม่มี เรื่องที่ต้องเป็นกังวลอะไรเลยนะ ชาวมีนเนี่ย คือจริงๆแล้วดวงชาวมีนปีนี้ก็จะดีอยู่แล้วนะคะ โดยฐานของ ราศีนะ เปิดไพ่มาก็ดีนะคะ confirm ว่าดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ย เป็นช่วงที่คุณอยู่ใน ช่วงที่ทำงานค่อนข้างเยอะในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ เป็นงานที่อาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่เข้ามาให้คุณได้ทำด้วยนะคะ เป็น งานที่คุณอาจจะอยากทำมานานแล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นงานที่คุณรู้สึกว่า ท้าทายแล้วคุณอยากจะทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะนั้นก็ได้นะ ถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของงานดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ บุตรบริวารเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ บุตรบริวารเนี่ยเขามองคุณเป็นผู้นำที่ เขาเชื่อฟัง ไม่มีข้อเขาเรียกอะไร question mark นะ ไม่มีคำถาม ไม่มีอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะบอกเขาให้ทำสิ่งใดเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ยุติธรรม แล้วก็ตัดสินใจอะไรค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความ ช้าในการตัดสินใจบ้างเนี่ย แต่มันเหมือน ช้าแต่ชัวร์นะคะ คือถ้า ลองว่าคุณทำหรือว่าคุณรับผิดชอบแล้วเนี่ย เขามั่นใจว่า คุณจะพาเขาไป ประสบความสำเร็จได้เขาไม่มีความกังขาใดๆกับคุณเลยนะคะส่วนบุตรก็ถือว่าดีมากนะคะช่วงนี้เนาะ2อาทิตย์นี้ถือว่าอยู่ในโอวาทนะคะอยู่ในความดูแลของเราไม่ดื้อไม่ซนไม่เกเรเลยถือว่าดีนะคะบริวารก็ไม่ทำอะไรลับหลังนะคะดีอยู่ในโอวาทดีนะคะ ส่วนหัวหน้างานเนี่ย เขา ความรู้สึกเขาว่าเขามองคุณเป็นเหมือนเพื่อนเลยนะเป็นเหมือนคนสนิทเป็นคนที่เขาไว้วางใจนะคะเป็นคนที่เขา ดูแลให้ความจริงใจกับคุณมากๆนะคะลูกค้าเองก็เหมือนกันนะ2อาทิตย์นี้นะคะสำหรับชาวมีนดีมากเลยคือลูกค้าเขาก็มองคุณว่าคุณเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นลูกค้าหรือเป็นคนขายของเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนคนที่เขาไว้วางใจเป็นเหมือนคนที่เขาสามารถ ให้ความ สนิทสนมได้หรือว่า ไว้วางใจได้เชื่อใจได้คุณไม่ทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามองเป็นลักษณะนั้นเลยถือว่าดีถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในช่วง2อาทิตย์นี้สำหรับชาวมีนนะคะใครที่อยากจะไป ปิดยอดขายใครที่อยากจะหาลูกค้าเพิ่มใครที่อยากจะ ต่อยอด อะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยนะคะให้คุณรีบทำเลยนะคะ2อาทิตย์นี้เป็นช่วงจังหวะดีของคุณเนาะเพราะว่าลูกค้าเขาเอ็นดูคุณเป็นพิเศษอยู่ในจังหวะที่เขามองคุณเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นญาติสนิทเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะคะคือเพราะนั้นถ้าคุณเข้าไปหาเขาไปขอความช่วยเหลือหรือไปขอยอดขายเขาเนี่ยเขายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยคุณในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะโดยเฉพาะโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณได้รับมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับลูกค้าให้คุณรีบไปทำเลยนะคะเพราะว่าความสำเร็จมันรอคุณอยู่แล้วแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ที่จะเข้ามาคุณไม่ต้องกังวลนะในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ คือคุณสามารถที่จะ ผ่านมันไปได้ด้วย ความละมุนละไมของคุณน่ะโดยใช้การ พูดจาที่ อ่อนหวานนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้อารมณ์ศิลปินนิดนึงในการทำโปรเจกต์ตัวนี้เนาะจะต้องมีความละมุนละไมมีความเป็นศิลปินมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นที่จะทำให้สู่ความ จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ส่วน ในเรื่องของ สุขภาพเนาะไม่ใช่สิการเงินก่อน การเงินนะคะการเงินเนี่ยช่วง2อาทิตย์นี้ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะเป็นช่วงที่ คุณก็ทำงานได้ตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับ หามาได้เท่าไหร่อ่ะคุณก็จะมีรายจ่ายคือ มีใช้มีจ่ายนะคะแต่ช่วง2อาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องหมุนเงินเยอะหน่อยนะอาจจะต้องแบบ รับมาเท่าไหร่ก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายออกไปนะคะอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บ พออย่างที่คุณคาดหวังนะคะจะมีเรื่องที่จะต้องให้คุณได้ใช้จ่ายเงินออกไปอ่ะมันเหมือนคุณต้องหมุนน่ะหมุนไปหมุนมานะได้มาจ่ายไปรับมาจ่ายไปอย่างเงี้ยนะคะก็ถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่แย่หรอกเพราะว่ามันก็มีเงินให้ใช้จ่ายดีกว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วไม่มีรายรับอ่ะนะคะมันจะเป็นลักษณะคือคุณมีทั้งรับมีทั้งจ่ายอยู่ใน สมดุลกันนะคะคือรับจ่ายพอๆกันมันก็จะไม่มีเงินเก็บนะช่วงนี้แต่ถามว่าลำบากไหมก็ไม่ได้ลำบากนะคะก็มีใช้มีจ่ายอยู่นะ ต่อมาเรื่องของ คู่ครองนะคะความรักนะเอาคนมีคู่ก่อนนะคะคนมีคู่เนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะ คู่ของคุณอาจจะ อยู่คนละประเทศนะคะหรืออาจจะอยู่ไกลเนาะเป็นช่วงที่จังหวะ2อาทิตย์นี้เขาอาจจะเดินทางบางคนคู่คุณอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าอยู่ไกลทำให้คุณต้องสื่อสารกับเขาด้วย อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น อินเทอร์เน็ตหรืออะไรพวกนี้นะคะคือคุณจะต้องใช้การสื่อสารระยะไกลกับคู่คุณในช่วง2อาทิตย์นี้เนาะจะเป็นด้วยเรื่องของงานจะเป็นด้วยเรื่องของ การอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องอยู่ไกลกันนะคะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะทำงานคนละกะก็ได้คือจริงๆยังอยู่ที่เดียวกันแต่ทำงานคนละกะเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันเนี่ยคุณต้องใช้โทรศัพท์คุยกันในช่วงกลางวันนะคะเพราะว่า กลางคืนเขาทำงานกลางวันคุณทำงานเนี่ยทำงานคนละ period คนละช่วงนะคะมันก็อาจจะต้องคุยกันโดยใช้ไลน์ทิ้งไว้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเมสเสจไปทิ้งไว้อย่างเงี้ยเพื่อที่เขาตื่นมาเขาจะได้อ่านแล้วเขาจะได้ตอบคุณคือมันจะไม่ได้เป็นการคุยแบบตัวต่อตัวมันต้องใช้การสื่อสารการ ใช้อุปกรณ์นะคะในการคุยกันซะมากกว่าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดนะคะถ้าเป็นชาวโสดเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณเหมือน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ บางคนอาจจะมองหาคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่านะคะหรือเป็น คนต่างชาติก็ได้นะเป็นคนต่างภาษาก็ได้หรือเป็นคนที่อยู่ไกลก็ได้อย่างที่บอกนะคะคล้ายๆกับคนที่มีคู่คือคนที่เป็นโสดเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันหาคู่อยู่หรือเปล่านะคะอาจจะใช้แอปหาคู่ในการที่จะ search แล้วก็หาคนที่เหมาะสมหรือมีความชอบเหมือนกันตรงกันอะไรอย่างนี้อยู่นะคะก็ ยังเป็นช่วงที่คุณมองหาอยู่นะแต่ถามว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะ2อาทิตย์นี้นะคะสำหรับชาวมีนนะคุณมีเสน่ห์ค่อนข้างสูงนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์แล้วก็อยากเจอผู้ชายที่เป็นคนทำงานเป็นคนหาเงินเก่งลักษณะเนี้ยนะคะเป็นคนที่อายุอานามใกล้เคียงกันแล้วก็หาเงินเก่งทำมาหากินเก่งอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนี้นะคะชอบลักษณะนี้มากกว่า ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย2อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะชาวมีนถือว่าแข็งแรงดีนะคะจะมีก็นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยเองนะคะไม่เยอะเลยด้วยคือแทบจะไม่ต้องระวังอะไรเลยนะคะถือว่า อยู่ในเกณฑ์ปกติดีกว่าแล้วกันนะเพราะว่าถ้าจะมีแบบ ล้มเจ็บเข่าเจ็บเท้าอะไรอย่างนี้ก็แบบเล็กน้อยมากๆนะคะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องไปหาหมอหรือเข้าโรงพยาบาลนะคะก็คือนิดๆหน่อยๆก็มีสติเยอะๆหน่อยเวลาจะเดินจะเหินอะไรเนี่ยนะคะมันจะได้ไม่ไปเหยียบตะปูอะไรที่เขา ทำหล่นหรือกระเบื้องเศษกระเบื้องเศษอะไรพวกนี้นะคะระมัดระวังตรงนั้นหน่อยก็จะดีนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งสำหรับชาวโสดนะ ชาวมีนที่โสดนะคะก็คือว่าถ้าเกิด ชายหนุ่มหรือคนที่คุณติดต่อหรือคุยด้วยในช่วง2อาทิตย์นี้ ให้คุณระมัดระวังแล้วเช็คให้ดีนะว่าเขามีภรรยาแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะไป ทับซ้อนหรือไปคบซ้อนเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆนะคะดูดีๆดูให้มั่นใจก่อนแล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนว่าเขาโสดจริงๆนะเขาไม่ได้มีใครอยู่อีกหรือมีโลก2ใบ3ใบ4ใบอะไรก็แล้วแต่นะคะคือเช็คให้ดีๆนะโอกาสที่คุณจะไป คือด้วยความที่2อาทิตย์นี้คุณมีเสน่ห์มากนะมันก็เลยทำให้คนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาแบบ ลุ่มหลงอะแบบเข้ามาแบบ ถูกตาต้องใจแล้วก็อาจจะไม่ได้คิดว่า จะจริงจังกับคุณสักเท่าไหร่นะคะระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่คุณเสน่ห์แพรวๆมากในช่วง2อาทิตย์นี้คุณมีเสน่ห์สูงมาก มี charming อะนะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า charming มากๆไม่ว่าคุณจะยิ้มไม่ว่าคุณจะหัวเราะคุณพูดอะไรเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์จับใจคนเห็นจับใจคนฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเขาก็จะเลยเข้ามาในลักษณะเหมือนว่า เข้ามาแบบลุ่มหลงเขาไม่ได้เข้ามาแบบคาดหวังจริงจังอะไรมากมายคือเหมือนแค่ว่าได้คุยด้วยก็มีความสุขสนุกสนานไปแต่ เขาไม่คิดแต่บางทีเราอาจจะไปคิดเองไงหรือเราก็ถูกใจเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาชอบเราแน่ๆเลยแต่จริงๆเขาแค่แบบว่าอยากคุยอยากรู้จักแค่นั้นเองเพราะว่าเขามีโลกอีก2ใบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะระมัดระวังตรงนี้หน่อยเนาะสำหรับชาวมีนนะคะดูดีๆหน่อยก็จะดีนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลมากโดยรวมๆแล้วถือว่าดีนะคะงานดีงานก็อยู่ในฐานะที่มั่นคงดีนะคะแต่มีบางคนอาจจะ กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะ ไปทำอะไร ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเป็นต่างประเทศเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะมองหางานที่ทำ กับ บริษัทข้ามชาติเงี้ยนะคะต้องใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยเป็นหลักอาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาจีนหรือเป็นภาษาอื่นเป็นหลักอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องงานไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรความสำเร็จมันรอคุณอยู่แล้วนะคะความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของงานก็รอคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณ ทำอะไรก็แล้วแต่ยังไงมันก็ประสบความสำเร็จนะคะแต่โดย ความสำเร็จที่ได้มาก็อย่าอยู่บนพื้นฐานของความ ประมาทนะคะเพราะนั้นเนี่ยคุณค่อยๆเดินค่อยๆทำด้วยความสามารถของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะโอเคชาวมีนก็ประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันไว้จะได้ชมคลิปใหม่ๆทุกๆ2อาทิตย์นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ของชาวมีนที่มีเข้ามาขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ตอนนี้ Line Official นะคะตอนแรกมีปัญหาเนาะมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะเรียบร้อยแก้ไขแล้วเรียบร้อยก็ถ้าใครอยากไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าใครจะกด Super Thanks ให้ตอนนี้ปุ่ม Super Thanks ก็ทำงานได้แล้วนะคะก็ลองกดกันมาก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะแล้วก็ถ้ายังไงแล้วขอให้ชาวมีนทุกท่านที่ชมมาถึงท้ายคลิปนะคะมีความสุขมีความเจริญทั้งหน้าที่การงานนะคะสุขกายสุขใจนะคะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เจ็บไม่จนนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ